ครับตอนนี้ เพื่อนๆนะครับตอนนี้สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับมาคุยนะครับวันนี้ทุกคนนะครับอันนี้บูมจะ มาตกปลา ด้วยการพายเรือนะครับ เราเอาเรือลงที่บ้านป่ายางนะครับเพื่อล่องไปที่อำเภอบ้านตากนะครับ วันนี้มากันสี่ลำแต่ก่อนอื่นทุกครั้งนะครับก่อนตกปลาแม่น้ำนะครับเราต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยกระแสน้ำมันเชี่ยวลึกแค่ไหนนะครับ
น้ำแค่ตาตุ่มนะ
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามอีกทีแล้วกันนะครับต่อเลยฮะนัทเต้ย เดี๋ยวเราเอาเรือลงอีกทีนะครับนี่บูมเอาเรือลงเรียบร้อยฮะอยู่กลางน้ำนะครับ อันนี้สมาชิกเตรียมตัวเอาเรือลงนะครับเนี่ยคุเอนะครับ
ยอดแล้ว
ตอนนี้พร้อมนะฮะ นัททอสก็มานะวันนี้ ก็ เดี๋ยววันนี้ ค่อยมาดูผลงานตอนช่วงบ่ายๆแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวหรือไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามกันต่อนะครับสวัสดีครับ
นั่งดูหนัง
ช่อนเหรอพี่
มันนิ่งอย่างเงี้ยมันแน่ นี่ไงเป็นกระดง กระดงก้อนฟิชชิ่งโลเดียว เอาไปเลย
หลังจากตีไปสักพักก็โดนฮะเป็นสนากนะฮะโอ้กระสูบน้อยนะฮะ โอเคนะฮะ กระสูบน้อยตัวแรกนะครับวันนี้ ของวันนี้นะครับ นี่นะครับกระสูบน้อย ได้แล้วครับ กระสูบน้อยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยกันนะครับ อ้าวไป
นั่งดูหนัง
ไม้ใหญ่เลย ผมว่าถ้าน้ำมา แล้วเรามาเกาะเรือแถวๆบริเวณนี้ผมว่าน่าจะมีลุ้นนะครับเพราะว่า ร่องด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะฮะร่องด้านนี้น้ำลึกนะฮะ เดี๋ยวผมรอเพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับในวิดีโอพี่
ตีปาดโดนนักแข่งกันมั้งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนจนได้ฮะ อือหือ โอ้โหฮะ สนากนะฮะ ใส่ได้อยู่ฮะใส่ได้อยู่น้ำแรงด้วย โอ้โหฮะ เดี๋ยวกันนะโอ้สายใหญ่เลยฮะ นี่นะครับผมได้เป็นปลาสนากตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็ หนาๆดูฮะสีเริ่มออกเป็นจุดๆดำๆสวยมากฮะ นี่ฮะ สายใหญ่เลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเริ่มเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาแล้ว เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับ เอ้าโอ้ยโดนฮะ น่าจะเป็นกระสูบฮะโอ้โหจนได้ฮะ โอ้โหมาแล้วฮะกระสูบอ้วนๆเลยฮะ ว้าวว้าวว้าว นี่ฮะ อึ๊บ อึ๊บ เมื่อกี้ตามเหยื่อผมมาผมว่าแล้ว เลย ไซส์สัก สี่ขีดนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมปล่อยปลากันนะครับ อ่าไป สนากตัวใหญ่ครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆดู สีชัดเจนมากนะฮะเพื่อนๆดูฮะ สีค่อนข้างสวยเลยฮะ นี่เป็นสนากใหญ่นะฮะที่ผมตกได้เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ โอ้นี่ครับโดนอีกแล้วนะครับโอ้ว้าวว้าวว้าวนะครับกระสูบ ไซส์สวยเลยครับ โกโปรผมแบตหมดนะครับต้องขออภัยถ้าภาพสั่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ได้กระสูบอีกตัวนะครับก็ไซส์สวยเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยปลาก่อนนะครับ
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
<laughs> เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับไป นี่ครับแก๊งนี้ฮะ <laughs> หลังจากตกปลามาสักพักหนึ่งเรามาพักกันที่ใต้ต้นมะเดื่อนะฮะ มานั่งพักกันกินข้าวฮะน้าเต้ยก็ มาพัก
ปวดแขนครับ
ปวดแขนเลยนะครับ ไม่ใช่ตกปลานะพายเรือนะฮะ หลังจากที่เราทานข้าววันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ
สละเรือไปแล้วไปแล้วตอหม้อ เจ้าของตอหม้อไปแล้ว
ก็เดี๋ยวดูผลงานต่ออีกทีนะคะ กับข้าวร้านนี้อร่อยไหมครับคุณเอ
สุดยอดครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาแวะกันใหม่นะครับ
อร่อยด้วยน่ารักด้วย
เดี๋ยวเรามาแวะกันใหม่
เฮ้ยโชว์ปลาให้นะเขาดิ
ดูผลงานแล้วครับ
ท่อนแม่น้ำปิง
ปลาช่อนแม่น้ำปิงครับไซส์ใหญ่อยู่นะฮะ เมื่อกี้แวะซื้อแม่ค้าข้างมานะ
นี่ <laughs> ตัวนี้ว่าจะอะไรนะต้มยำ
นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าหมายตอหม้อสะพานต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันต่อนะครับสวัสดีครับ โอ้โหผมโดนฮะโอ้โห กระสูบไซส์สวยเลยฮะ กระสูบนะฮะ ไซส์สวยเลย เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ อ่า โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอเค นี่ฮะกระสูบอีกแล้วครับ ไซส์สวยเลย เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ อากาศระหว่างการล่องเรือของผมนะฮะเพื่อนๆนักตกปลาก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ วันนี้ สภาพหมายสวยมากๆครับแล้วก็ แต่น้ำขึ้นไวพอสมควรเลย พอน้ำไวปุ๊บน้ำขุ่นปลาหาค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีครับเพื่อนๆนะนะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตามดูต่อครับ ไซส์สวยเลยฮะ เดี๋ยวผมเอาปลาเข้ากันนะ นี่ครับดานะดูฮะ <laughs> ไซส์สวยครับ เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับ โอ้สนากเป็นฝูงเลยพี่ นี่แน่ โอ้ย กระสูบไซส์สองสามขีดอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ โอ้ย hampala fish hampala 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 โอ้ hampala fish hampala hampala โอ้ big fish hampala fish เบอร์บริสเซาครับ สามสี่ขีดนะครับ ไซส์สวยเลยฮะ ก็เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับ ไป ก็เดี๋ยวปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ขอฝากติดตามช่อง Channel ของผมด้วยนะครับ Stream Fishing Diary นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยว บุมขอปิดแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ